แรงบันดาลใจ ตอน อนุภาพธรรมะ จะต้องใช้กำลังใจสักเท่าไหร่ คนที่เคยมีชีวิตผิดพลาด จึงจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ จะต้องเรียนรู้อีกนานเท่าใด กว่าที่ใครสักคนจะรู้ผิดชอบชั่วดี สิ่งใดหนอที่จะช่วยได้ ช่วยสร้างกำลังใจ ช่วยให้ความสว่าง เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงทางอีกต่อไป ในสมัยพุทธกาล พระนางสามาวดี ราชินีแห่งเมืองโกสัมพี มีหญิงรับใช้อยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนพิการหลังค่อมมาแต่กำเนิด นางมีชื่อว่า คุชุตตรา คุชุตตรามีหน้าที่ประจำคือ ต้องนำเงินจำนวน8กหาปณะไปซื้อดอกมะลิมาถวายพระนางสามาวดีทุกวัน แต่ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความโลภ นางจึงโกงเงินค่าดอกไม้โดยซื้อเพียง4กหาปณะ และยักยอกเงินอีกครึ่งหนึ่งไว้เป็นประจำ เหตุการณ์เป็นเช่นนี้เรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง นางได้มาที่บ้านของคนขายดอกมะลิเช่นเคย นางเห็นคนที่บ้านนั้นกำลังจัดอาหารอย่างปราณีตงดงาม ด้วยสีหน้าร่าเริง เบิกบาน นางจึงถามว่า นี่พวกท่านจัดอาหารอย่างวิเศษเช่นนี้เพื่อใคร คนเหล่านั้นก็ตอบว่า พวกเรากำลังจัดเตรียมถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะภิกษุสงฆ์ ขอเชิญเธออยู่ร่วมพิธีกับเราก่อนเถิด เพียงได้ยินว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางรู้สึกดีใจมาก จึงตกลงใจรออยู่ และด้วยเหตุนี้นางจึงได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ธรรมะของพระพุทธองค์ค่อยๆส่องสว่างสู่ใจที่มืดมนของนางทีละน้อยทีละน้อย จนในที่สุดใจของนางก็สว่างไสว มองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงได้ นางพิจารณาถึงชีวิตที่ผ่านมา พลางลำพึงว่า เราเที่ยวแสวงหาความสุขในทางที่ผิด ชีวิตจึงมีแต่เรื่องที่น่าเศร้า เราหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ที่เราเกิดมาหลังโกง ก็เพราะทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ในอดีต มาบัดนี้เรายังมีใจที่คดโกงอีก ช่างไม่สมควรเลย นางเกิดความละอายต่อความชั่ว จึงตั้งใจสุจริตมั่น ทำความบริสุทธิ์ที่กลางใจ เมื่อจบพระธรรมเทศนา นางก็มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน ครั้นส่งเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นางจึงซื้อดอกมะลิด้วยเงิน8 กหาปณะ พระนางรู้ดีแล้วว่า เงินที่ได้โดยทุจริตนั้น จะนำความเศร้าหมอง ขุ่นมัว ติดใจอีกยาวนาน บัดนี้นางเห็นคุณค่าของจิตใจมากกว่าคุณค่าของเงิน เมื่อนางกลับมาถึงพระราชวัง พระนางสามาวดีได้ถามนางว่า เหตุใดวันนี้เธอจึงซื้อดอกมะลิมาถึง2 เท่า นางกุชุตราจึงสารภาพความผิดที่เคยทำมาทั้งหมด พระนางสามาวดีมองดูหญิงรับใช้หลังค่อมด้วยความเมตตา พลางถามว่า คุชุตรา อะไรหนอที่มีอานุภาพทำให้เธอเปลี่ยนแปลงไปถึงเพียงนี้ นางกราบทูลว่า เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้ามีใจที่มืดมน เห็นความชั่วเป็นเหมือนน้ำผึ้ง เห็นความคดโกงเป็นความเฉลียวฉลาด แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความสว่างก็เกิดขึ้นในใจ ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำความชั่วอีกต่อไป พระนางสามาวดีได้ฟังถ้อยคำของนาง ก็เกิดความศรัทธา จึงขอให้นางแสดงธรรม เมื่อพระนางสามาวดีพร้อมทั้งบริวารได้ฟังธรรมจากนาง ทุกคนต่างก็มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันกันทั่วหน้าท่านผู้ฟังคะ นี่เป็นเรื่องราวชีวิตของคุชุตรา หญิงผู้เกิดมาอาภัพ และใช้ชีวิตอย่างผิดพลาดมาโดยตลอด แต่ในที่สุด คุชุตราผู้นี้ก็คือบุคคลที่พระบรมศาสดาทรงยกย่องว่าเป็นอุบาสิกาผู้เลิศทางการแสดงธรรม ใครที่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา ใครที่เคยคิดว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นผิดพลาด เกินกว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้เราคิดเช่นนั้นได้อย่างไร ในเมื่อโลกนี้ยังมีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ไม่ว่าเราจะเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม ธรรมะจะสอนเราให้เข้าใจชีวิต และรักชีวิตอย่างถูกต้องดีงาม ให้เราเต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ ที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความดี อดีตที่แสนเศร้า สิ่งที่เราเคยผิดพลาดลืมมันเสียเถิด แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช่นกุชุตรา ผู้มีธรรมะอยู่ในหัวใจ